โอ้ ไอ้ไข่นี่มาทั่วอีสานเลยนี่
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาพบกับแคทชาพาเลาะพารวยอีกแล้วนะคะ ตั้งไม่ได้ลงคลิปไปหลายวันนะคะ วันนี้เราจะมาถ่ายคลิปพี่ๆไปตกปลากันนะคะ ไปที่อำเภอบางน้ำเปรี้ยวนะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ ตอนนี้กำลังเดินทางอยู่ค่ะทุกคน แล้วก็หมอกเยอะมากด้วยค่ะ เดี๋ยวมาเจอกันนะคะ เบาๆ
เยอะมากจริงๆ ถ่ายไปทางนู้น ถ่ายด้วย ไม่ยินนะ
นี่นะลงอ่ะ
ตอนนี้เรากำลัง
มุ่งสู่ภาคเหนือ
ภาคเหนือนะครับ สุดยอดครับ หมอกมันมองไม่เห็นทางเลย ต้องเปิด ข้างหน้าต้องเปิดไฟผ่าหมากนะครับ เหนือไหนนี่
เหนือบางกะปิ
เหนือบางกะปิมากนะครับ ไม่ต้องไปถึงเหนือนะครับ ทะเลหมอก สวยงามมาก แต่เพลงมันไม่ค่อยเวิร์กเท่าไหร่
ด่าไม่คู่รู้หรอก
ตีเบาๆ ก็มีอย่าบังคับ
สุดท้ายเราก็ชนะ
เออครับไปซื้อให้มาถอน
มาค่ะทุกคนตกปลามันไม่ค่อยได้ปลานะคะ มาเปลี่ยนวิธีค่ะ ใช้แหช้อนผักโป่งนะคะ แล้วก็มาดูกันว่าเราจะได้ปลากันเยอะไหมคะ ลองมาดูรอดูกันนะคะทุกคน
จวดครับพี่น้องจวด เมื่อนี่วิถีคนโคราชอะไร
บุรีรัมย์ไม่ใช่เหรอ แม้อยู่นางรองบอกโคราช
คนโคราชบ้านเองหนึ่ง
คนนักร้องมาดี
คนนักร้องบ้านเอง พาจับผักบุ้ง
มีคนมาช่วยแล้วสองคน
โอ้ถ้าลูกยีจับผักบุ้งไอ้ออกมาเนี่ย
ไอ้ตัวแรงๆหน่อยมา
มันก็ติดดินกระน้ำดิ
โอ้โหชวนใหญ่อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยชวนใหญ่ลุง
ยุบไปยุบไป
อยู่มาเร็ว
วันนี้มา
เอารวบรวบ
ๆรวมขึ้นข้างบนเลย
รวบรวบไปเดี๋ยวค่อยยกทีนี้ งั้นแล้วที่ออก
มาครับ
เอาลุงมายืนข้างบน
กูนั่นน่ะ
โดนมาทางกูดิ
รวบไปก่อน เนี่ย
รวบไปก่อนแล้วก็
ลุงมาอยู่ข้างบนลุงมายืนข้างบน ยืนนั่น อย่าไล่ก็ทะลุไอ้กระทุ่ง
เนี่ย
ลองได้ไหมล่ะ
เนี่ย6 เซน ว่าเอ๊ะ เก็บหก
อยู่ไหมไม่อยู่ไม่อยู่ไม่เป็นไรไม่อยู่มาดึงข้างบน
นี่เราขาดรอบเลยมันทอดรถท่านี่
เอาลงมาทั่ว
ปากหี
ตัวใหญ่อยู่เด้อ
บอกมีคนมาช่วยเนี่ยสองคน
ยกตรงนี้อ้อมอ้อมยกยกอยู่นี่แล้ว
มึงเลยยก
อ้อมยกขึ้น มามาไหนผา โอ้ยเต็มกระชังแล้ว
จอดตรงนี้แหละบังร่มให้หนู
เออพันไปก่อนโอ้ยอยู่ข้างนอก
ยังครับพัดทั้งนู้นนะขันถนนก่อน
เลยขนุนก็ตัวสายอีกเดียววะ
เงียบกิ๊บลูกมันตะเบียก
เออก็ชวนอยู่นี่ไม่อยู่
ไหนคือไหม
คือนะเด็กตัวใหญ่อยู่นะเด็ก
ได้ไหม
ร้องตาแรกนี่นะมันเป็นไง
พอให้มันอยู่มันกระอักอยู่นี่
มันกระอักไอ้แสดง
ตัวใหญ่จริง
ทำได้ไหมเดี๋ยว
โดดเหรอ
ๆจ้ะอยู่ในนั่นแหละ
แหมันดีไหมน่ะ เฮ้
โอ้ย
หอบขึ้นคุก
โอ้
ปลากระสงเลยน่ะ เออคือเองยังไง
เอาละโฟมา
ปลากระสงเลยน่ะ
เอาโฟมมาลอยข้างมาข้างนี้
เออ
เดี๋ยวจะให้ดูกระสุน เอาขึ้นมา
เอาเต็มพิกัดเต็มพิกัดถ่ายวิดีโอ เดี๋ยววันที่
คุ้มคุ้มวันนี้คุ้มคุ้ม
บอกแล้ว
พี่น้องครับพี่น้องมื้อนี้เราสิพัดจวดครับมื้อนี้
มาจับพักโป่ง
เอางูเลยพัดเลย
ฮะเอางูไปน้ำหานะ
งูอะไรงูผี
ไหน
มองมองมอง
มองมองมอง
ยังถึงยังถึงถึงแล้ว เอากดมา
แหมคือ
คืนนี้ไหมปลาตัวใหญ่คืนไหม
นี่ขึ้นมาแล้ว
นี่นะขึ้นมาแล้วนี่
มันรอดแล้วมันขาวพักโป่งแล้ว
งอกเลยเดี๋ยว
แต่ยกพักโป่งคือ
เอายังไง
เห็นมีถุง
ไม่ใช่ปลาช่อนตายไปแล้วเหรอ
ถุงอีกนี่
นี่
ทุกคนเดี๋ยวแคทจะไปต้มเค็ม ต้มเค็มปลาตะเพียน
กระชังเองก็อยู่ไหน
ลบขึ้นมา
ก็นี่แหละซองข้างใต้จะลุกขึ้นแต่มันต้องมีคนแบกคนหนึ่งไงแบกไปก่อนนำไปก่อนไง
มันโนนอีหลีเนี่ยบอกพี่ว่านโอ้ยขับรถเหยียบมันถิ่มเลยนะ
นี่นะทุกคน ได้ปลาช่อนหนึ่งตัว
เอาคุยโทรศัพท์หน่อย
อีตัวไม่ฟาดด้วยว่ะ
เพียงนี่ทุกคน
ปลาฉลาดอีกหนึ่งตัวนะทุกคน รอบนี้ได้น้อยค่ะ ไม่เหมือนรอบแรกได้เยอะ
รอบแรกเอามาเยอะเลย จับจอมขึ้นมา
โห แต่หอยเพียบเลยนะคะ
เอานี่แหละหอยนี่แหละ
เดี๋ยวก้อยหอยกันค่ะ เดี๋ยวดูรอบต่อไปนะคะ ทุกคนจะได้เยอะหรือเปล่า
มาไม่ขึ้นเข้าของโคเลย
รอบที่สามนะคะทุกคน
โอ้หวยไหมตรงหวานผัก
ไม่รู้มาหาหอยหรือหาปลานะทุกคนได้แต่หอย
หอยกินหอยแรงดี
เดี๋ยวไปเอาที่ใส่ปลากันทุกคน
แอบแอบสิ รถซาเล้งวิ่ง
นี่นะทุกคนปลา รอบแรกถ่ายวิดีโอไม่ได้กดถ่ายตอนได้ปลาช่อนตัวใหญ่แต่ถ่ายรูปไว้อยู่ นี่ได้เยอะไหม
บักกอดกลางลิ้นเลยดิ แอบไม่ได้วุ้ยเดี๋ยวกูตก มันยกดิ
อ่ะเต้นเต็ม
แอบอีกว่า
ปลาตะเพียนไซส์งามๆเลยนะทุกคนอ้ายพี่น้ำไปแล้ว
แอบอีกไปไหนแอบนี่เขาแอบนั่น
อ่ะพี่น้ำเก็บ
แอบไม่ได้ต้องเองยกขึ้น เดี๋ยวมอเตอร์ไซค์เขาวิ่งได้ก็พอ ฮัดแอบเอง ของคอไปเลยเถอะอะไรไม่เนี่ยเมื่อนะเออ
ดักเราคืนตะเพียนก็จะวิ่งหนี
โอ้ยกลางคืนนี่คือจะติดแบบ
วันนี้พี่เอาหอยออกนะคะทุกคน
ว่าจะมานอนนี่ที่คืนหนู
แล้วเมื่อเช้าทำไมไม่พูด
เดี๋ยวกลับไปเอาติดนะ
นะเฮ้ยขอบัว
เอาแม็กเลยเว้ย
เอาโค้งโค้งว่ะ เดี๋ยวไอ้หนู คือเบานี่ อ่ะของเลย
อ่ะเก็บปลาครับท่าน
ปลาในป่าเขาก็เสียแต่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
โอ้ยออกไปแล้ว น้ำมันจะไปหาน้ำแล้วตัวนู้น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 
เฮ้ยกูหายากลำบาก
สุภาพนิดนึงออก YouTube
โอ้ยน้ามึงไปดูมึงเดี๋ยว แตกระเหียงเลยหลัง
นี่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 อีกตัวนึงค่ะ
เออนานๆเขาลงที
เดี๋ยวจะรู้ว่าการทรมานเป็นยังไง เฮ้ย นอนทับหนามเนี่ย
หมดแล้วยัง เห็นมีปลาช่อนด้วยเมื่อกี้
เออไปชวนให้ไปไหน
เมื่อกี้มีปลาช่อนด้วยนะตัว
นี่จะไม่เห็น
ไม่ใช่นั้นตัวเก่าอยู่แล้ว
สลัดไปชวนให้
ได้แล้วนะทุกคน อันนี้รอบที่3นะครับ เดี๋ยวรอบที่4เราจะลงกันใหม่
อะไรนี่ เหยียบไม่ถึงดิน
พูดใหม่
อันที่ทำแล้วก็มีค่ะ
เอาไปค่ะ ไปผูกไว้ที่เดิมค่ะ ผูกอันนั้นดีๆให้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเรารอดูรอบที่4นะทุกคนว่าจะได้เยอะไหม
น้ำตาย
แม่นเนี่ยปลาช่อนต้องใส่ถุงนี่นะ
รอบที่ 4ค่ะทุกคนได้ปลาช่อน2ตัว
ปลาเนี่ย
ปลาตะเพียน3ตัวที่เหลือหอยค่ะ
ปู
หอย
ปูกันได้
ของมันดิ
ได้กระปูด้วย 1ตัว
เอาตามส้มตำมันนะ เนี่ยจับปูดิ
นี่แหละหายากหากินยากนะถ้าปูอยู่นี่
หอยเพียบเลยค่ะทุกคน
ฮะอยากเกี่ยว
โดนมีด
อือหือ
แล้วก็ทำยังไง
สี่ตัวพอ
สี่ตัว
มันก็ต้มมาตัวน้อยสามสี่ตัว
อันนั้นก็ต้ม
ต้มสดน้ำ
ออกมือยัง
ครับ
ครับออกมือ
อ๋ออะไรมือหนึ่ง
แบบลูกทุ่งลูกทุ่ง มันจะโดนไฟไหมนะ
นี่แหละลูกทุ่ง
มันต้องวางบนนู้นให้น้ำเดือดก่อน
มีอะไรเนี่ยบาท
เหลือบ้างเนาะ
ค้างไว้นั่นก่อน
ค้างไว้ก่อน
ให้น้ำเดือด
มันไร
ต้องเอาฟืนใส่อีก
กี่ฉันไปได้กินแบบปรากฏ ข้าว
ย่างปลาแบบลูกทุ่งลูกทุ่งเลยนะคะทุกคนมีต้มด้วยหมอดใบติดหนึ่ง
ใส่อะไรอีก ใส่อะไรอีกปลาดิ ใส่เกลือแล้วใส่น้ำปลาแล้วนี่
เดี๋ยวปลาสุกเรามากินกันนะคะทุกคน
ได้เปล่า
นี่ค่ะคุณกรณีกำลังจีปลา
นี่ไม่ได้ยกตรงนี้
ตะเพียนครับ
ปลาตะเพียน
ย่างเกลือ
โอ้ยของเขา
แซ่บ
แต่ว่าเขตลุงลุง เขตที่ว่ามันไปยกไกลแล้วนาดาไม่เคย
อย่าไปยกกายางของเขา หาอยู่หากินแบบบ้านๆนะคะ นอนอยู่ห้องมันเบื่อ ไหนโชว์สักตัวสิคะคุณกรณี นานๆคุณกรณีจะลงน้ำหาปลานะคะดำหมด เดี๋ยวสุกแล้วได้กินกันค่ะทุกคน
โอ้โห
เหลืองน่ากินแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเรากินกันเลยค่ะ
อ๋อมันจะคม
มาค่ะทุกคนมากินข้าวกัน นี่ค่ะ
มามามา
อ่ะไหนว่าอยู่ไหนมองไม่เห็น อ่ะตาย มากินข้าวกันค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็หาอยู่หากินแบบบ้านๆนะคะลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องแคทชาพาเราพารวยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย